สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับข่าวสารอัปเดตวันนี้ตอนนี้เลยนะครับ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาบ่ายสองสามสิบสามนาทีนะครับ วันนี้แฟนเพจ Facebook กรุงไทยแคร์นะครับ ออกมาบอกข่าวว่า ขณะนี้นะครับ มีผู้ยืนยันตัวตนโครงการเราชนะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นจำนวนมากนะครับ ส่งผลกระทบให้ระบบหน่วงนะครับ ธนาคารจึงขอปิดระบบการยืนยันตัวตนเป็นการชั่วคราวนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้ธุรกรรมทางการเงินและโครงการภาครัฐต่างๆนะครับ ในส่วนวันและเวลาที่จะเปิดให้บริการยืนยันตัวตนเนี่ย เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกครั้งนะครับ ดังนั้น การที่ประกาศแบบนี้นะครับ ส่งผลให้ตอนนี้ใครที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ และจะทำการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบจะปิดตรงนั้น ถึงใครที่กำลังทำอยู่นะครับ จะขึ้นว่าดำเนินการไม่สำเร็จหรือว่าไม่พบข้อมูลบ้าง ดังนั้นตอนนี้ให้รอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดให้บริการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยว ถ้าอยากทราบข้อมูลที่รวดเร็วนะครับ ให้เข้าไปแฟนเพจ Facebook กรุงไทยแคร์นะครับ ตรงนี้จะชัดเจนและรวดเร็วนะครับ แต่ในส่วนข่าวสารอื่นใดในช่อง YouTube ของผม ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมาเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ เป็นประจำนะครับ ดังนั้น รอนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับวันนี้ข้อมูลข่าวสารมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ถ้ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะมาบอกเล่าอีกเช่นเคยครับ สวัสดีครับ